ไปเที่ยวในเมืองเสร็จแล้ววันนี้แม่จะพามาเที่ยวทุ่งนาค่ะทุกคน
อืม
มาเที่ยวทุ่งนาตากับยาย โอ้โห อลังการมากวันนี้มาด้วยสายฝนชุ่มฉ่ำเลยค่ะฝรั่งหน่อยมาหน้าไม่เห็นยังจ้ามื่อนี่
ฟังลังหน่อยแล้วไปหน้า
ฝรั่งน้อยไปหน้าติจัสมินมาเบิงหย่อยย่ำยางเต็มอยู่นี่เขาเอิ้นหมากหยังนี่
หมักชมโอจ้า
อ๋อบักส้มโอภาษาอังกฤษเขาเอิ้นมาหยัง
เมโล
ภาษาอีสานเอิ้นหยัง
บักชมโอ
<laughs> ใส่บักส้มโอ
ชมโอ
โอ้พุ่นติป้าดบักส้มโออีหยังคือสมาดกแท้ว่า
เฟลิง
very ไปแต่ตำแซ่บแท้จัสมินแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก เขาเอิ้นว่าหยังลูกน่ะนะ
กับขาม
โอ้โห เยอะจังเลย มะขามภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
จามารีน
อ๋อ วิถีฝรั่งหน่อยมาหน้า วิถีฝรั่งหน่อยมาหน้า
มันลองกัน
<laughs> ไปใส่แล้วนั่นจัสมิน
ไปเบิ่งเขา
<laughs> วิถีฝรั่งหน่อยมาหน้า โอ้โห น้ำเยอะเลย จำได้ไหมตรงนี้ที่จัสมินมาสาป่า ปาดน้ำเต็มเลย ตามมาดู ส่งไปถึงคนเมืองนอก มาเบิงเด้อตาเอ้ย เขาเจ้า <laughs> อันนี้ อันนี้ก็เป็นอ้อยนะคะ ตอนนี้ฤดูน้ำหลาก น้ำก็เต็มเลยจ้า คุณน่ะ มีสุแนว
นะ
กล้วยบักม่วงหลากหลาย โอ้ ดูข้าวสิ ตาจ๋า พี่ขิงขาตะไคร้มีทุกอย่างเลย ป้าดคืองามแถวะ คุณน่ะ เขียวงามเลย น้ำกำลังมาฝนกำลังตก ป้าด มีหอยบักเขียบ Custard apple custard apple อันนั้นเขาเรียกต้นอะไรคะ เขาเอิ้นต้นหยังหามแบบนี้รู้จักปะ
ต้นข้าว
ต้น ต้นข้าว
อ๋อฮะแบบนี้เขาเรียกต้นข้าวเหรอคะ ไหนให้ตาดูซิต้นข้าวเป็นยังไง โอ้ เขียวชอุ่ม
แม่ดูข้างหลัง
เต็มไปด้วยน้ำ <laughs> ดูอะไรคะ
น้ำ
โอ้ น้ำเต็มเลยเหรอ เคยเห็นไหมแบบเนี้ย
เคยเห็น
เคยเห็น <laughs> พี่จามินบอกว่าดูน้ำนะคะทุกคน ว้าวป้าด คือไหลแห้งแท้ โอ้ย เต็มห่วยเลย มีปลาไหม ข้าวสวยมากเลยตาดูสิอู้ วิถีชีวิตฝรั่งน้อยมานา ชุ่มฉ่ำสายฝน กลัวอะไรนะลูก
กลัวปลา
กลัวปลา มันไม่กลัวหรอก ปลาอยู่ไหน ดูใครมา
ปลา
โอ้ยตาหนูกำลังมา นู่น นู่น ตากำลังมา ใส่เสื้อให้ เสื้อเหมือนป้าป้าเลยพันวา
แม่และชุดกับป๊าป๊า
อ๋อ ชุดไปนาเหมือนป้าป้าเลยเนาะ เวลาไปป้าไปยอกะแอรีป้าป้าฮอแคลฮอเทยยาสมายัสมินวะ จัสมินเซียฮอเทยยาสมาพับป้า
โอ้น้ำมากแค่ตัวนี้
จือ
กั้นไว้ว่าให้มัน
โอ้ตาหนูตาหนูเล่นน้ำจัสมินดูตาหนูเล่นน้ำ
บ่ให้จอกลง
ตาหนูเล่นน้ำเย็นสบายเลยจัสมิน โอ้ย จอกลายลายเอามากันไว้เอาให้มันลงจากนี้
ให้ยายลงด้วย
<laughs> ให้ยายลงด้วยเหรอคะ
จะลงยังไง
ค่ะ
จะลงกับตายังไง
จัสมินลงไหม <laughs> ลงไม่ได้ค่ะ
หนู
<laughs>
หนูไม่มีช่วย
หนูไม่มีชุดเปลี่ยนเหรอ แท้ๆไม่มีอะไรเลยค่ะ
น้ำท่วมน้ำท่วมไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย มีแต่อันเปล่าๆ
นั่นปลา
มีอะไรไหมจัสมิน
นี่นี่มีปลา
อุ้ยมีปลาตัวเดียว
มีปลาอยู่ตัวนี้ มีปลาอยู่ตัว
จัสมินเห็นปลาหรือยัง
เฮ้ย เฮ้
และกัดคน
เห็นปลาหรือยัง
นี่ไงปลา
ได้
ว้าว
อ่าเอาไปปิ้งแล้วไปปิ้งแล้ว
<laughs> อุปกรณ์หาปลาของตา ใส่ตรง เดี๋ยวตามาเอาลูกไม่ต้องถือไป
แบกไปเลย
ผู้ช่วย <laughs> จะช่วยตาเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูก เอาเลยนู่นนู่นมองมองถนน เออไป้
โอ ซอย ซอยให้ยาก
ไปไปไป
<laughs> ผู้ช่วย ผู้ช่วยดูสิ โอ้อยากช่วยตา
เอาเลยไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลย
จูลินช่วยไหมจูลิน
เดินไปเลยเดินไปเลย หนักไหม หนักไหม
ไม่หนัก
ไม่หนักจริงแค่
ปะ
ไปไปเลยไปกลับบ้านไป
เรากลับบ้านกันเถอะ
กลับบ้าน
เออกลับบ้านให้ตาเปิดแต่น้ำไปกลับบ้านเราไป
โอเคค่ะ กลับบ้านแล้ว
ให้ตาเป็นคนเปิด ตามาแล้ว
กลับบ้านได้ค่ะ เสร็จภารกิจแล้วค่ะวันนี้ ไปเลย
อืม
อื
อืม
อจูลีนมาทุ่งนาค่ะ วิธีย้ายหลาน บ่พาจ้าขี้ตม <laughs> โอ้ เก่งเดินเองค่ะ มาเที่ยวทุ่งนาดีไหม
อืม
อือ อือ ดูสองย่ายหลาน
โอ้ยเหยียบน้ำแล้ว <laughs> ไปเร็วๆไปพุ่นไปล่างพุ่น
<laughs>
โอ้เพื่อนนี่เขาตัดยังไง ตัดได้อีก ตัดอีกแล้วกล้วยเข้ม ผีบ้าเออ กล้วยเข้มนี่ตัดอีกแล้ว
บ่สร้างหยังหาลักแต่ของคนปลูกกล้วยไว้ให้คนมาลักจ้า
เออ
<laughs> กะเลิศกะยัง อืมปลูกอีหยังไว้ก็ดีดีงามงามคนก็มาลักดีดีกล้วยยังไม่สุกดีเลยมีคนมาขโมยอีกแล้วครับ ไม่น่ารักเลย <laughs> เงือดไหลน่ารัก จูลีน bye bye จูลีน bye bye กลับบ้านแล้วค่ะ bye bye